ตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุเพลิงไหม้หอพักนักเรียนชั้นประถมศึกษาในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะคะที่มีผู้เสียชีวิตมากถึง 17 คน เบื้องต้นพบว่าไฟไหม้ที่บริเวณชั้นล่างทำให้นักเรียนที่อยู่ชั้นบนนั้นติดค้างค่ะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเชียงรายเข้าตรวจสอบหอพักนักเรียนชั้นประถมศึกษาโรงเรียนเกียรติพิทักษ์ตำบลเวียงป่าเป้า อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะคะหลังจากที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้นักเรียนอายุระหว่าง 5-12 ปีเสียชีวิต 17 คนและบาดเจ็บ 5 คน ที่เกิดเหตุเป็นอาคารคอนกรีต 2 ชั้น ชั้นบนเป็นห้องนอน 7 ห้องนะคะส่วนด้านล่างเป็นห้องเก็บของและที่พักแม่บ้านโดยเพลิงลุกไหม้จากชั้นล่างทำให้นักเรียนที่ไม่สามารถหนีออกมาและเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถขึ้นไปช่วยเหลือได้ หนึ่งในนักเรียนหญิงที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าช่วงเกิดเหตุได้ลงมาห้องน้ำก่อนที่จะเห็นเพลิงไหม้บริเวณชั้นล่างจึงรีบขึ้นไปเรียกเพื่อนที่เหลือและครูเวรแต่ว่าไฟลุกลามอย่างหนักบางคนตัดสินใจกระโดดลงมาจากทางหน้าต่างและบางคนก็หมดสติเพราะว่าสำลักควันค่ะ
เพื่อนๆเขาออกมาไม่ได้ เพราะบางคนเขาก็หลับอยู่ บางคนเขาก็ไม่เชื่อ ว่าเกิดจริงค่ะ แล้วบางคนก็เชื่อแล้วก็เขาพยายามจะเปิดประตูมา แต่ว่าควันมันเต็มหน้าห้อง
ก็เลยออกมาไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนที่โรงพยาบาลเวียงป่าเป้านะคะมีญาติทยอยมารอรับศพรวมถึงมีนักเรียนที่บาดเจ็บพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเวียงป่าเป้า 3 คนและถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ 2 คนเนื่องจากอาการสาหัสถูกไฟไหม้บริเวณร่างกายเกิน60%แต่ว่าล่าสุดนั้นอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว ด้านนายเรวัตวาสนาผู้จัดการโรงเรียนเกียรติพิทักษ์กล่าวว่าโรงเรียนมีเด็กนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 จนถึงประถมศึกษาตอนปลาย 420 คน ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่ อาคารหอพักนักเรียนหญิงมักมีนักเรียน 38 คนนะคะนอนห้องละ 7-8 คนปกติจะมีอาคารอาจารย์พักด้วย 1-3 คนและแม่บ้านอยู่ชั้นล่าง 1 คนแต่ว่าในช่วงเกิดเหตุเป็นวันหยุดจึงมีครูเพียง 1 คน โดยก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้แม่บ้านได้มีการเตรียมเสื้อผ้าสำหรับนักเรียนไว้เป็นกองไว้ชั้นล่างจากนั้นได้ไปพักรับประทานอาหารที่บ้านพักก่อนที่ไฟจะลุกไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุทั้งที่มีระบบตัดไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ